เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนเปลี่ยนโช๊คหลังสั่งจาก Shopee อันละ300กว่าบาท ง่ายๆเลยครับ ก่อนอื่นไขตัวนี้ก่อน เหมือนเดิมครับประแจเบอร์10ครอบจักรวาล นิสสันมาร์คอย่างเกือบเป็นเบอร์10ทั้งหมด จะมีผู้ช่วยไว้ช่วยจับด้วยนะครับ ทาแดม มีเมียเราต้องใช้มันนะครับอย่าให้มันใช้เรา เสร็จแล้วถอดน็อตออกมาครับ
ว้ายยังไม่ เนี่ยยังไม่เสร็จอีก เนี่ย
ตัวนี้ใช้ไขควงหัวแบน ไหน
พี่ฟองมานี่
นี่ มันจะมีรูอยู่นะครับเสียบเข้าไปแล้วบิดหน่อยนึง แค่นี้ โช๊คใหม่มันจะมีตัวบอกอยู่นะครับว่าข้างไหนซ้ายข้างไหนขวา นี่มันจะอยู่ตรงนี้มองเห็นเปล่าไม่รู้
เตเต เตเตเราไปรับ เราไป
ผมจะใช้น็อตตัวเดิมนะครับเพราะน็อตที่เขาให้มาใหม่มันเป็นสีเงิน ตัวนี้มันเป็นสีดำ ตัวนี้มัน แค่ใส่เข้าไปครับแล้วก็ ทุบ ค่อยๆปล่อยลงมา พอ ไขให้แน่นนะครับ พอประมาณพอ โอเค ส่วนอีกข้างนะครับ
เราไปรับ
เหมือนเดิมเราก็ต้องใช้คุณเมียนะครับจับเอาไว้บังกล้องเบา จับไว้ ไม่บัง
ตรง ตรงไป ตรง ไม่ตรงจากตรง ตรงแค่นี้ยังพอจอด ไม่จอด จอดจอดแล้ว
ครับเหมือนเดิมมันจะมีรูให้เราไขเราเสียบเข้าไปแล้วบิด เองดึงขึ้นหน่อยงัด พอ นี่ครับ
แม่
แค่นี้
ตัวอะไรกัดหนูอ่ะ
อะไรลูกมดหรือเปล่า
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
แล้วมันเป็นผีตรงนี้ด้วย
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปทายา
เป็นสถานที่ ตาย ไปที่ญี่ปุ่นมัน
เมื่อเสร็จแล้วเราใส่น็อตเข้าไปพอประมาณเรายึดตัวนี้เข้าไปก่อน
ญี่ปุ่นก็ไกลไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยครับ ซุบเข้าไปสุด
ครับครับครับ ครับ
ไป
ไป ญี่ปุ่นเสร็จแล้วนะ ยัง
เสร็จแล้วครับผม
เอาแค่นี้ใช่ไหม ไปเดียวไอ้
ขันน็อตให้แน่น
อมอจะจ้า
เหมือนเดิม
ใจ พาไปญี่ปุ่น จอด
เรียบร้อยครับแค่นี้
ไปที่เมืองไทยครับ เมืองนอกเมืองนอก นอกเมืองครับแม่ ไม่ไกล ทำไมเมืองนอกไกลกว่าญี่ปุ่น